ไม่รู้หรอกอะไรจะเกิดขึ้นอีกอะแต่ตอนนี้กูรู้สึกว่ากูมีความสุขมาก ขอบคุณแบบขอบคุณมากๆจริงๆเพราะ4 วัน 5 วันที่ผ่านมาก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน มันอยู่แต่กับความเครียดความกดดันแบบพี่ๆนักข่าวเขาก็ต้องทำงานเขาอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ก็เลยอยากจะมาขอบคุณทีมสารวัตร
อืม ไม่นะไม่ได้บอก นั่นแหละ
แจ๊ะแล้วก็ขอบคุณผู้การจ๋อทีมสืบทุกท่านขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ
อืมครับ
จากใจเลยจริงๆขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็ อันเนี้ยก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆตามนี้ไปก่อนเพราะว่าจันก็ยังไม่รู้ว่าจันพูดอะไรได้บ้างหรือยังไม่ได้ตรงไหนเนาะเพื่อไม่มีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยแบบมาอธิบายทีเดียวเพราะว่าเกรงใจพี่ๆนักข่าวไงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้องโทร2 คน 3 คนอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินหน้าต่อทำงานต่อกล้าเดินออกไป ข้างนอกได้แบบไม่ต้องระแวงซ้ายหรือขวาแล้ว